ไปดูกระรอกทุกคนไปดูกระรอก นอนแล้ว นอนแล้วนี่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 นอนแล้วนอนแล้ว ฮัลโหลคิดถึงกันบ้างไหมคะ ฮัลโหล อุ๋งอิง เห็นไหม นี่มาถึงก็หัก หาไหม ฝรั่งฝรั่งแซ่บแซ่บแซ่บ นะฝรั่งฝรั่ง หวานกรอบไหม คิดฮอดบ่ คิดฮอดบ่ นี่นี่คนทุกคนน่ารักไหม ลูกสาว ลูกสาวน้องมนตรีแล้วเนี่ยทุกคน <laughs> ลูกสาวใครเนี่ยลูกสาวใคร ลูกสาวใครว่า คุณพาด หมดยังโอ้ยกินเร็วแท้เอาอีกไหม เอาอันหวานๆเนาะ มองหน้าอีก <laughs> กินแล้วก็เบื้องหน้า <laughs> นั่น จะเอาอีกอร่อยใช่ไหม อะไรกัดวะ เดี๋ยวให้นะ กินใหญ่กว่าเดิมมาอย่างนี้ อ้าวดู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 ทุกคนดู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 ท่ากินเขานะคะ <laughs> นี่นี่นี่ ไม่ให้สักที นั่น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  โอ้ยหันหลังใส่อีก
ปากกึบเลย
มันกรอบ บักซีดา
มันนอน
เห็นไหมเห็นไหมเขากินอะไรกัน กินเร็วมากดูดิดูดิทุกคน เร็วมากเร็วมากเร็วมาก อ้าวน้องทรงเวียนเอ้ยไม่ใช่น้องมนตรีลงไลฟ์แล้ว ดูเขากิน ดูเขากินนะคะทุกคนดูเขากิน กินอย่างอร่อยอร่อยเลยดู อ้าวเอาเปลือกออกทิ้งทำไมล่ะลูกกินให้หมด มันหวานนะ หัวดีนี่เปลือกไม่กินด้วย ไม่กินเปลือกซะด้วยหัวดีนะนี่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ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  โอ้ลืมซื้อเม็ดทานตะวันมาให้ ปัดดู เอาเม็ด เอาเปลือกทิม <laughs> มันพุด ไปไปไปใครจะ ไปใครจะไปปั่นจักรยานกับเจ้าค่อยไปไหม เอา
ย่านจะแต่ ฮ้อนกะด้อ
ว่า จักรยานคอนเทนต์
ขี่รถมันคัน
เออ ทุกๆ คนดู โป๊ยเซียน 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 เดี๋ยวอันนี้ให้ดูก่อน โอ๊ย โอ๊ย อันนี้เอาไหมลูก นี่ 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 เอา ฝรั่งกรอบหวาน เอา เอ้า หมดแล้ว เอาอีกแล้ว อันนี้ใหญ่นะ นอนกินอยู่นี่แหละ เอา นอนกินอยู่นี่นะ ตัวนั้นนอน น้องมนตรีลง ของค่อยเงียบแล้ว <laughs> แล้วค่อยก็จะลง อีกนาน อีกนาน เหลือสี่คน ทุกคนดูบ้าน ดูบ้าน ดูบ้าน ของค่อยสีชมพู นี่ไง ของค่อยสีชมพูนะเนี่ย บ้านน้อง